เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะ วันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดดอยเทพนิมิตรอำเภอเชียงของจังหวัด เชียงรายนะ เมื่อวานก็เป็นวันครบรอบวันเกิดโยมแม่ร้อยปี พอเสร็จจากงานโยมแม่หลวงพี่ก็รีบ เดินทางมาเชียงรายมาที่อำเภอเชียงของ มาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลหรือหลวง ท่านเจ้าคุณพระพรหม วชิรคุณ นะหลวงปู่ไพบูลย์ซึ่งมีเมตตาอย่างยิ่งแล้วก็ได้รับ แจกหนังสือสุมังคลานุสรณ์ของหลวงปู่ไพบูลย์นะที่ ศิษยานุศิษย์ได้ได้ ได้พิมพ์แจกนะอ่านแล้วรู้สึกซาบซึ้งและอย่างก็คือ หนังสือเล่มนี้พิมพ์ถึง ห้าพัน เล่ม ห้าพัน เล่มเนี่ย เอ่อถ้าพิมพ์สีสีกระดาษอาร์ตแบบนี้เนี่ยเล่มต้องไม่ต่ำกว่าสองร้อย นะต้องใช้งบประมาณไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทแต่ก็ใช่เพราะว่าพอเปิดดูด้านหลังเนี่ย นะด้านหลังเจ้าภาพเนี่ยมีแบบ คุณประวิตรคุณอรัญญามาลีนนท์นี่ แปดแสนห้าหมื่น นะบริจาคในการจัดพิมพ์หนังสือเนี่ยแล้วก็คุณเพชรลาคุณธัญนก หนึ่งแสน บาทแล้วก็มีรวมๆกัน อีกหลายๆท่านอีกหลายสิบท่านรวมอีก สองแสนสามหมื่น ก็ตกแล้วก็ประมาณ ล้านสองแสนตกเล่มละสองร้อยกว่าบาทแต่คุ้มค่ามาก นะในในเล่มนี้ก็จะเป็นการกล่าวถึงประวัติของหลวงปู่ไพบูลย์ว่าหลวงปู่ไพบูลย์นั้นเป็น เป็นเกิดที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเราได้รู้ว่าหลวงปู่ของเราเป็นคนลำปางนะเกิดเมื่อวันที่เอ่อสอง สามสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คุณหมอประเวศที่เพิ่ง ถึงอสัญกรรมไปนั้นสองสี่เจ็ดห้าอันนี้สองสี่เจ็ดหลวงปู่ไพบูลย์นี่สองสี่เจ็ดเจ็ดนะท่านเสียชีวิตไปเมื่อมรณภาพไปเมื่อสองปีที่แล้ว คุณพ่อท่านชื่อกองแก้วคุณแม่ชื่อคำนามสกุลสิทธินะหนังสือเล่มนี้ก็จะแจ้งไว้เช่นนั้นนะหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือปกติแล้วถ้าเป็นหนังสือ ที่ระลึกในงานศพเนี่ยเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นคำไว้อาลัยนะคำไว้อาลัยต่างๆว่าผู้ตายมี มีคุณงามความดีอย่างไรมีนะในผู้ที่เขียนไว้อะไรเนี่ย ก็จะแสดงความรู้สึกคิดเห็นนะแต่ในเล่มนี้เป็นหนังสือพระแล้ว อย่างสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงทรงลิขิตนะก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นคำไว้อะไรก็จะเรียกว่า สังเวชนียธรรม นะถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาเออขององค์สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันเนี่ยในเล่มนี้เนี่ยบอกว่า ผู้ไม่เอายกพระพุทธพจน์นะน้อมนำเอาพระพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มากล่าวไว้ใน สังเวชนียธรรม ว่า ผู้ไม่ประมาทพินิจอยู่เนี่ยย่อมถึงสุขอันไพบูลย์ นะชื่อเดียวกับหลวงพ่อไพบูลย์ด้วยเลยนะ แม้แต่ในปกในเนี่ยก็ยังมีบอกว่าที่หลวงปู่ได้เขียนไว้ว่าคิดดีทำดีจงคิดแต่สิ่งที่ดีๆทำแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็บันทึกสะสมไว้ในจิตใจ ใช่เลยมันเป็นบัญชีบุญที่แบบว่าให้เราได้ติดติดติดตึงเข้าไปในจิตของเราอะว่าเรา ในชีวิตนี้เราทำความดีทำบุญกุศลอะไรมานะเพื่อในวาระสุดท้ายในจิตสุดท้ายที่เราจะลาลับจากโลกนี้ไปเนี่ย คุณความดีนั้นเนี่ยมันจะได้เป็นเสบียงบุญเป็นบัญชีบุญของเรานะเพราะนั้นเป็นหนังสือที่มีคุณค่าอย่างมากนะเป็นคำสอนที่ ศิษยานุศิษย์ได้รวบรวมมานะหลวงปู่สอนไว้ในหน้า สามสิบห้าว่าอย่าหงุดหงิดง่ายนะอย่าเป็นคนหงุดหงิดง่ายเพราะว่ากระแสความหงุดหงิดเนี่ยมันทำให้คนอยู่ใกล้ตัวเนี่ยมันก็รู้ได้นะเพราะนั้นแบบพยายามให้มีเมตตาเข้าไว้ นะชีวิตเมื่อเกิดมาทั้งทีแล้วเนี่ยก็พึงที่จะค้นหาคำตอบของความเป็นไปของชีวิตนะที่จะ อยู่อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างมีความสุขไม่ไม่ทุกข์ใจไม่เศร้าโศกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะแล้วก็ ท่านบอกว่าการจะพูดสิ่งใดเนี่ยท่านก็ยกคำตรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในมงคลสูตรนะ ว่าการกล่าววาจาที่ดีเนี่ยก็เป็นมงคลอัน สูงสุดนะ ต่างๆนะหรือ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในหน้าห้าสิบสามนะในหน้าห้าสิบสามของเล่มนี้แหละนะที่เมื่อกี้หลวงพี่อ่านดูนะหรือในเรื่องราวของเอ่อ เอ่อเรื่องของ ความเพียรนะท่านสอนความเพียรไว้ในหน้าห้าสิบสามของเล่มนี้นะ ว่าบุคคลที่มีความเพียรเนี่ยก็ย่อม พ้นทุกข์ได้นะเพราะว่าความเพียรเนี่ย จะช่วยให้เราแบบว่า มีความสำเร็จนะไม่วิตกกังวลถึงงานที่มันค้างค้าง นะหลวงปู่ได้พูดถึงเรื่องของกฎไตรลักษณ์นะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นหัวใจคำสอนของของพุทธศาสนานะที่ให้เรานั้นเนี่ยไม่ ยึดมั่นถือมั่นนะให้มีแต่ความเมตตาหลวงปู่ก็ สอนไว้ว่าการให้นั้นเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของความมีเมตตา นะเมื่อเกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะในหน้าสองร้อยสามสิบหกก็บอกว่าให้ใช้ชีวิตในปัจจุบันให้เป็นประโยชน์คือให้อยู่กับปัจจุบันขณะอดีตมันก็ผ่านไปแล้วอนาคตมันยังมาไม่ถึง นะการทำงานใดๆเนี่ยทำเนี่ยก็ต้องทำให้ ให้ดีที่สุดอะให้ดีที่สุดมอบของอะไรให้ใครเนี่ยก็ต้องมอบของที่ดีให้อันนี้อยู่ในหน้าสองร้อยหกสิบสองพี่คงไม่ต้องเปิดอ่านให้ดูถ้าเกิดใครมีเล่มนี้เนี่ยก็ไปเปิดดูได้นี่ก็เป็น ในเรื่องราวที่ งดงามและมีคุณค่าที่แบบว่าเออเป็นหนังสือที่มีมูลค่าการทำถึงหนึ่งล้านบาทล้านกว่าบาทเนี่ยหลวงพี่ว่าคุ้มค่ามากมีประวัติของหลวงปู่มีประวัติการสร้างวัดต่างๆเช่นวัดอนาลโยนะที่พะเยาเนี่ยโอ้งดงามนะวัดเฉลิมพระเกียรตินะที่แจ้ห่มจังหวัดลำปางเนี่ยแล้วโดยเฉพาะวัด ดอยเทพนิมิตที่หลวงปู่มาสร้างเนี่ย เมื่อวานหลวงพี่นั่งรถแท็กซี่จากสนามบินเชียงรายมาอำเภอเชียงของเนี่ยแท็กซี่ก็บอกว่าเคยผ่านๆแต่ว่าไม่เคยเข้ามาพอเมื่อวานแท็กซี่เข้ามานี่เห็นคลื่นมหาชน เห็นความยิ่งใหญ่ความงดงามของวัดแล้วเขาทึ่งมากนะเขาเขาทึ่งมากอันนี้เป็นบุญบารมีเพราะว่าอยู่บนยอดเขาเมื่อเช้ามีพระองค์หนึ่งพูดกับหลวงพี่ว่าที่นี่เหมือนเขาไกรลาศ แล้วก็เปรียบว่าวัดท่าตอนเนี่ยก็เหมือนดาวดึงส์ นะมีเป็นพระ พระป่ารูปหนึ่งพูดแบบนั้นนะนะ ก็ วัดท่าตอนก็อยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ห่างจากนี่ไปก็คงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะแต่ที่เนี้ย สวยงามนะสวยงามแล้วก็ บุญบารมีของหลวงปู่เนี่ยทำให้ เอ่อ สามารถ เหมือนเนรมิตจริงๆอ่ะนะวัดดอยเทพนิมิตนะนิมิต ที่จะ เห็นว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ ดีที่สุดและเหมาะกับการสร้างวัดและวิวทิวทัศน์นี่ สวยงามตอนเช้าก็มีทะเลหมอกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ใน ความเป็นจริงของชีวิต ที่เราต้องลิขิตด้วยตนเองเช่นนี้นั่น ผู้ไม่ประมาท พินิจอยู่ย่อมดีพัน ทำการงานใดนั้นอย่าง ตั้งใจ ผู้ไม่ประมาทย่อมถึงสุขอันไพบูลย์ได้ เป็น พระพุทธพจน์ที่จับใจเป็นหนักหนา องค์พระสังฆราชได้ทรงลิขิตในสังเวชนียธรรมเล่มนี้นา ถึง ความสำคัญของความไม่ประมาท จริง คำสอนของหลวงปู่ไพบูลย์ท่าน กล่าวถึงว่าเราอย่าเป็นคนหงุดหงิดง่าย ทำสิ่งใด ตั้งใจทำดีมากมาย กล่าววาจาออกไป ให้ดีงามอย่ากล่าวคำให้ร้ายผู้อื่นนั่น มีความเพียรแม่นมั่นเป็นหนักหนา เข้าใจถึง ความเป็นจริงของชีวิตตลอดมาหลวงปู่สอนในเรื่องของกฎไตรลักษณ์ ที่งดงามถึงความ ไม่เที่ยง ความไม่ยึดมั่นถือมั่น คนเรา มีวาสนาร่วมกัน เป็นมั่นหมาย เหมือนเคยทำบุญกันมา แต่ก่อนการ เช่นนี้ไง แม้อยู่ห่างไกลก็จักได้พบกัน ลงมือทำสิ่งใดทำให้ดีที่สุด มอบของให้ใครพึงเป็นของที่ประเสริฐเช่นนี้นั่น หากทำได้เช่นนี้ย่อมดีพัน สมเจตนารมณ์ความเมตตาของ หลวงปู่เรา ความเพียร การอยู่กับปัจจุบันขณะ การตื่นรู้ ความอ่อนโยนเช่นนี้นั่น การมีจิตระลึกรู้ถึง ปัจจุบัน คิดดี ทำดี สะสมไว้ในจิตใจ เมื่อทำ สิ่งที่ดีงามเช่นนี้ได้ ชีวิตย่อม งดงามเป็นหนักหนา เป็นประโยชน์ แก่ตน และโลกเช่นนี้นา ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกวันคืน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราได้ฟังการ กล่าวถึงหลักธรรมในหนังสือสุมังคลานุสรณ์ของหลวงปู่ของ หลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลหรือพระพรหมวชิรคุณ ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ตั้งใจทำอย่างประณีตงดงามนี้ได้โปรดเป็นพระปัจจัยอภิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านก็ได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงองค์หลวงปู่และเทพเทวดาทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย ผู้ที่ทำบุญที่วัด ดอยเทพนิมิตแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ เจริญพร